เอ้ยที่ขอทานเขากินนะฉันไม่อายหรอก อายอดท้องกิ่วหิวไม่ไหว ก็เกิดมาจากบ้านนอกใกล้คอกนา พอ4 ขวบโตมาละตาก็มืดไป
เป็นกะเพรา20 กล่องผัดซีอิ๊ว10แล้วก็ข้าวผัด30นะจ๊ะได้เลยเดี๋ยวเจ๊จัดให้
ขออร่อยอร่อยเหมือนเดิมนะจ๊ะเจ๊ คนที่เขาเอาไปกินเขาจะได้มีความสุข
ได้เลยจ้า
ขอโทษครับ พอจะมีอะไรเหลือๆให้ผมกินบ้างไหมครับ ผมหิวมากเลยครับ
ตอนนี้ร้านป้าปิดแล้วนะลูก ไว้หนูค่อยมาใหม่นะ
ครับ
หนู เดี๋ยวก่อน ป้าพอจะทำข้าวไข่เจียวให้ได้อยู่ หนูกินได้ไหมจ๊ะ
ได้ครับ แต่ผมขอ2 กล่องได้ไหมครับ
ขอกินฟรีแล้วยังจะขอกินสองกล่องอีก
กินหมดหรือไงตัวแค่เนี้ย
เออ ข้าวป้าเหลือกล่องเดียวเองลูก
ครับ
งั้นหนูไปนั่งรอก่อนนะ เดี๋ยวป้าไปทำมาให้
ครับ ขอบคุณครับ
จ้ะ
นี่เจ๊ปิ่นทำไมเจ๊ใจดีจังเลยอะ
ก็ ฉันเคยมีลูก แต่ ลูกของฉันอะ โดนขโมยไปตั้งแต่ยังแบบเบาะ พอฉันได้เห็นเด็กผู้ชาย มันก็เลยรู้สึกเหมือนว่า ลูกตัวเอง กลับมาหาฉันอีกครั้งนึงอะ เดี๋ยวฉันไปทำข้าวก่อนนะ
จ้ะ
พ่อต๋องครับ วันนี้น้องมาร์คมีข้าวไข่เจียวไปให้พ่อต๋องด้วยนะครับ
เนี่ยเหรอ ที่แกไปขอเข้ามา แค่ข้าวไข่เจียวเนี่ยนะ แกนี่มันไม่ได้เรื่องจริงๆ
ขอโทษครับพ่อต๋อง วันนี้ร้านเขาปิดแล้ว ผมเลยได้มาแค่นี้ครับ
เออ ถ้างั้นก็รอให้ฉันกินก่อน แล้วแกค่อยกิน
ครับพ่อต๋อง มาร์ครอได้ครับ
มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่จำไว้นะ ฉันนี่แหละที่เลี้ยงแกมา เพราะถ้าไม่ได้ฉันน่ะ ป่านนี้ แกคงโดนขายไปเป็นแรงงานต่างด้าวแล้ว รู้ไว้ด้วย
ครับพ่อต๋องมาร์ครู้ครับ
ไปลงไปยืนข้างล่างนู่น มาร์ค แกไม่มีความสุขไงที่อยู่กับฉันน่ะ
มีความสุขครับพ่อต๋อง
ข้าวกล่องแจกฟรีเลยค่ะ ข้าวค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่จ้ะ
เออผมขอสองกล่องได้ไหมครับ
สองกล่อง ไม่ได้ พี่ให้ได้แค่คนละกล่องเท่านั้น
ใช่ เอาไปทั้งสองกล่อง จะเอาไปทำอะไรฮะ
อีกกล่องนึงผมจะเอาไปให้พ่อต๋องครับพ่อต๋องรอกินข้าวอยู่
ให้ไปเถอะ
คุณบีม แต่คุณบีมคะ เด็กคนนี้อาจจะโกหกก็ได้นะคะ เมื่อวานก็เพิ่งไปขอข้าวจากเจ๊ปิ่นมาสองกล่องเหมือนกัน หนูว่าน้องเขาน่าจะเอาข้าวไปขายต่อแน่ๆเลยค่ะ
ผมไม่เคยเอาไปขายนะครับ ผมเอาไปให้พ่อต๋องจริงๆ
พ่อต๋อง
ไม่เป็นไรหรอกนะ ให้น้องเขาไปเถอะ
อ่ะเอาไปเอาไป
ขอบคุณครับ
คุณบีมคะ ป้ารู้สึกแปลกๆค่ะ
แปลกอะไรเหรอคะป้า
ป้ารู้สึกว่าเด็กคนนี้ อาจจะเป็นลูกของหนูปิ่นก็ได้ค่ะ
ฮะ นี่ ป้ายังไม่ลืมเรื่องนั้นอีกเหรอคะ
ป้าไม่มีวันลืมหรอกค่ะ ถ้าวันนั้น ป้าไม่ทะเลาะกับไอ้ต๋องจนต้องเลิกกัน ลูกของหนูปิ่นที่ฝากป้าเลี้ยงเอาไว้ ก็คงไม่โดนมันขโมยไปหรอกค่ะ ไอ้ต๋องนะไอ้ต๋อง
แล้วอะไรทำให้ป้าคิดแบบนั้นล่ะคะ
ก็ดูท่าทีเด็กคนนั้น แปลกๆแถมเรียกพ่อตัวเองว่าต๋อง ป้าว่าต้องใช่แน่ๆค่ะ
มันจะเป็นไปได้เหรอคะป้า
เชื่อป้าเถอะค่ะ ลางสังหรณ์ป้าไม่เคยพลาด
งั้น ฝน วา
คะ
ตามไปดูเด็กคนนั้นที่บ้านให้ฉันที
อ้าวทำไมต้องตามไปด้วยล่ะคะ
ตามไปเถอะน่าอย่าเพิ่งถามอะไรตอนนี้เลย แล้วก็อย่าลืมโทรมารายงานฉันด้วยล่ะ
ค่ะคุณบีม
ค่ะ
ฝน เราจะโดนข้อหาบุกรุกบ้านคนอื่นไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอะ เอายังไงดีอะพี่วา
พี่ก็ไม่รู้
พ่อต๋องครับ มาร์คเอาข้าวมาให้ครับ
ทำไมเพิ่งมา
พอดีคนตอบ
เอามานี่ ถอยออกไป จะกินข้าว หันไปทางอื่นมองอยู่ได้กินไม่ลง
ป้าไปแล้ว ลูกอุตส่าห์ไปเข้าแถวต่อคิวข้าวมาให้ทำไมถึงทำกับลูกแบบนี้
นั่นน่ะสิพี่วา
ปล่อยให้ฉันรอ วันนี้ก็ไม่ต้องกิน เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เดี๋ยวเก็บไปกินตอนเย็น
ทนไม่ไหวแล้วโว้ย
พี่วาจะไปไหน
นี่มาอะไรเนี่ยลุง ลูกอุตส่าห์ไปต่อแถวเอาข้าวมาให้กินทำไมทำกับลูกแบบนี้
เฮ้ย นี่มึงเป็นใคร เข้าบ้านได้ไงมึงยืนสั่งสอนทำไม
ก็เป็นคนที่แจกข้าวของที่ลุงกำลังกินอยู่นี่ไง เป็นพ่อภาษาอะไรไม่ได้เรื่อง
ก็มันเป็นลูกกูอะ ทำไมกูกินก่อนลูกมันหนักหัวใคร
พ่อต๋องอย่าครับ
น้องพี่ว่าเขาไม่ใช่พ่อน้องหรอกนะพ่อที่ไหนปล่อยให้ลูกตัวเองหิวแถมยังให้ไปขอข้าวคนอื่นเขากินฟรีอีก
ก็พ่อแบบกูนี่แหละ แล้วมึงเข้ามันมาเนี่ยมึงเข้ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตกูทำไม มึงออกไปเลยนะทั้งคู่เลย ออกไป กูบอกให้ออกไปไง ออกไป ไป
ฝน แกจะห้ามพี่ทำไมเนี่ย
พี่วาหนูว่าโทรหาคุณบีมก่อนเถอะ
ฮัลโหลว่ายังไง จริงเหรอ ได้ ส่ง location มาเลย เดี๋ยวฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ ป้าคะ เรารีบไปกันเถอะค่ะ
ไปไหนคะ
ไปหาคนชื่อต๋อง
ไอ้ต๋อง มึงเจอกูแน่
ว่าเขาอยู่ไหน
อยู่นู่นค่ะคุณบีมฝนเฝ้าอยู่
เป็นไงบ้าง
อยู่นู่นค่ะคุณบีม นั่นไงคะ ตอนนี้เขากำลังให้เด็กคุ้ยขยะอยู่ค่ะ
ป้าแน่ใจใช่ไหมคะ ว่าคนนั้นคือสามีเก่า
ป้าจำมันได้แน่นอนค่ะไอ้ต๋องไอ้คนทรยศ ป้าไม่มีวันลืมหรอกค่ะ
ถ้าอย่างนั้นรอแป๊บนึงนะคะอย่าเพิ่งเข้าไป ฮัลโหลปิ่น คือฉันเจอลูกของเธอแล้ว พร้อมกับคนที่ลักพาตัวเด็กไป เธอรีบมาที่นี่ด่วนเลยนะ เดี๋ยวฉันส่ง location ไปให้ ไปค่ะป้า
ไปค่ะ ไอ้ต๋อง
ยายจง
ว่าไงไอ้ต๋องไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
คือ
เด็กคนนี้ใช่ไหมที่แกขโมยมา
ไม่ใช่นะไอ้นี่เป็นลูกของฉัน
แกอย่าโกหกฉันอยู่กับแกมากี่ปีก่อนเลิกกัน ฉันรู้ดี ว่าแกโกหกเก่งขนาดไหน
ฉัน
จะยอมรับดีๆหรือจะให้ตำรวจมาลากแกเข้าคุกฮะ
ใช่ ฉันยอมรับก็ได้ ว่าเด็กคนนี้ฉันขโมยมา แล้วยังไง จะจับฉันไม่ได้หรอกเว้ย ซอยเนี่ยมันทะลุถนนใหญ่ได้ใครอยู่ก็โง่แล้วเว้ย
ดูเด็กก่อนค่ะ
เป็นไงบ้างลูก ปลอดภัยแล้วนะ
อะไรวะเนี่ย
บีม เด็กคนนี้เหรอ
แม่แม่เหรอครับ
ครับ แม่เองลูก หิวข้าวไหมลูก
ไม่หิวครับแม่
มึงเห็นไหมไอ้ต๋อง แม่เขาต้องใจสลายมากี่สิบปี ไอ้แล้ว
ไปครับ ไป
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลาย